อาหารเย็นลดความอ้วนเจ็ดสุดยอดอาหารเย็นลดความอ้วนครับถ้าใครอยากผอมครับอาหารเจ็ดชนิดนี้นะครับจะเหมาะกับท่านมากๆครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง อาหารเย็นลดความอ้วนครับ เจ็ดสุดยอดอาหารเย็นลดความอ้วนครับถ้าใครอยากผอมครับอาหารเจ็ดชนิดนี้นะครับจะเหมาะกับท่านมากๆครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับโอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ เจ็ดสุดยอดอาหารมื้อเย็นนะครับที่จะทำให้คุณผอมแบบสุดๆครับอย่างแรกครับปลาเผาครับปลาเผาหนึ่งตัวเนี่ยครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อย กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองอยู่ที่ขนาดปลานะครับ ได้ประโยชน์สุดๆโปรตีนประมาณ ยี่สิบ กรัมถึง สามสิบ กรัมนะครับโปรตีนสูงดีต่อสุขภาพดีต่อกล้ามเนื้อทำให้ระบบเผาผลาญดีนะครับ กินผักเพิ่มเติมขึ้นมามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยโอเคคาร์โบไฮเดรตเพิ่มข้าวกล้องได้ผักนะครับก็แล้วแต่แตงกวาก็ได้หรือจะกินเป็นเมี่ยงปลาเผาก็อร่อยอร่อยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับมาต่อกันที่อาหารอย่างที่สองครับนั่นก็คือไก่ย่างนั่นเองครับไม่จำเป็นต้องเป็นอกไก่ย่างนะครับเป็นสะโพกไก่ย่างก็ได้น่องไก่ย่างก็ได้นะครับแต่ไม่เอาหนังนี่คือประเด็นไม่เอาหนังแต่ขอให้เป็นไก่ย่างไม่ใช่ไก่ทอดนะครับไก่ย่างหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยนะครับแบบไม่เอาหนังเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะครับก็คือประมาณหนึ่งฝ่ามือเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่โปรตีนยี่สิบกรัมท่านกินไปเลยมื้อเย็นสองฝ่ามือน่องไก่สองน่องนะครับแตงกวาอีกสองชิ้นข้าวกล้องอีกถ้วยหนึ่งจัดไปเย็นนี้น้ำพริกอีกนิดนึงโอเคกินได้อร่อยนะครับหรือจิ้มแจ่วก็เอาเอาที่ชอบแต่อย่าเยอะเกินไปนะเดี๋ยวโซเดียมขึ้นนะครับมันเค็ม โอเคมาต่อกันที่อาหารชนิดที่สามครับยำทูน่าครับยำทูน่าเนี่ยโปรตีนเยอะมากๆครับ ยำทูน่ากระป๋องหนึ่งนะครับได้หนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลแคลอรี่นะครับโปรตีนเนี่ยประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัมนะครับสุขภาพดีมากๆประโยชน์ดีมากๆไม่ต่างจากปลาแซลมอนแพงๆนะครับทานได้เลยนะครับสำหรับยำปลาทูน่านะครับอาจจะมีข้าวร้อนๆข้าวกล้องร้อนๆนะครับแล้วก็มีผักเครื่องเคียงอะไรต่างๆก็เป็นอาหารเย็นที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับคุมน้ำหนัก มาต่อกันที่ อาหารชนิดที่สี่ครับอันนี้ก็อร่อยนะครับแล้วก็ผมว่าอาจจะเหมาะกับผู้ที่ฟันฟางไม่ค่อยดีนั่นก็คือไข่ตุ๋นนั่นเองครับไข่ตุ๋นหนึ่งฟองเนี่ยได้แคลอรี่ประมาณเก้าสิบกิโลแคลอรี่ท่านก็ตุ๋นสัก สองถึงสาม ฟองเลยนะครับถ้ากินกันสองคนก็ตุ๋นสี่ฟองเลยแบ่งกันกินคนละครึ่งนะครับใส่หมูสับซะหน่อยนะครับไม่ผิดกฎหมายใส่หมูสับได้นะครับเพียงอย่าเอาหมูสับที่มันมากๆแล้วก็เป็นหมูสันในมาสับใส่เข้าไปก็จะเป็นอาหารที่สุขภาพดีมากๆมีทั้งโปรตีนต่างๆมีทั้ง ไขมันชั้นดีนะครับแล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆที่ดีไข่นี่ยอดเยี่ยมวันหนึ่งทานได้เลยครับสองฟองไข่แดงก็ทานได้ไม่ต้องกลัวนะครับคอเลสเตอรอลไม่ได้สูงอะไรมากมายนัก นะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่ห้าครับนั่นก็คือต้มเลือดหมูนั่นเองครับต้มเลือดหมูถ้วยหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองนะครับอร่อยมากๆเลยเพียงแต่ว่าท่านอย่าไปปรุงอะไรให้มันหวานมากบางคนใส่น้ำตาลสามช้อนอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นไปแล้ว สองร้อยถึงสามร้อย กิโลแคลอรี่เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยแคลอรี่มันสูงนะครับต้มเลือดหมูก็ได้หรือว่าเกาเหลาต่างๆก็ได้เกาเหลาไก่มะระเกาเหลาไก่ฉีกเกาเหลาไก่ตุ๋นแต่ต้องลอกหนังออกนะไม่เอาหนังหนังเอาออกเลยเกาเหลาหมูตุ๋นเกาเหลาลูกชิ้นอย่างนี้ได้นะครับทานไปนะครับถ้าอยากให้ผอมอีกนิดนึงพวกน้ำเกาเหลาเนี่ยกินครึ่งเดียวพอกระเทียมเจียวไม่ใส่หรือว่าใส่นิดเดียวให้ให้มีกลิ่นนิดนึงกากหมูไม่เอานะครับแบบนี้สุขภาพดีมากๆผักเยอะๆนะครับแล้วกินกับข้าวกล้องโอ้โหสุดยอด มาต่อกันที่อาหารอย่างที่หกครับเพื่อทำให้มื้อเย็นของท่านมันเป็นมื้อเย็นที่เยี่ยมมากๆนั่นก็คือ แกงส้มผักรวมกุ้งสดนั่นเองครับถ้วยหนึ่งหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่เองแถมอร่อยด้วยนะครับผมว่าหลายๆท่านน่าจะชอบทานผมก็ชอบนะครับและถ้าท่านไหนบอกว่าเฮ้ยแกงส้มมันต้องใส่ชะอมได้ครับแกงโทแกงส้มแล้วก็ไข่ไข่ชะอมใช่ไหมนั่นน่ะถ้วยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่เองทานได้เลยตัวไข่ชะอมเนี่ยไข่ทอดนะครับ ให้ใช้น้ำมันน้อยๆนะครับแล้วก็น้ำมันที่แนะนำก็เป็นน้ำมันรำข้าวแค่นี้ก็โอเคแล้วครับก็สำหรับอาหารอย่างที่หกนะครับผมว่าอร่อยมากๆเหมาะมากๆกับคนไทยนะครับรสชาติแหมแซ่บนะ แล้วก็ต่ออันที่สุดท้ายครับอาหารชนิดที่เจ็ดครับอันนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับข้าวอบควินัวปลาทูทอดอ่าหรือปลาทูกรอบอันนี้อร่อยจริงๆข้าวนะครับใส่ควินัวแล้วไปหุงเลยมันก็จะเป็นข้าวอบควินัวหรือบางคนเขาอบควินัวมากินเลยนะครับควินัวนี่สุดยอดนะ superfood เลยแล้วก็ตัวปลาทูเนี่ยก็ซื้อที่ตลาดนะครับไม่ไม่แพงหรอกเอามาอบไมโครเวฟก็ได้ไม่ต้องทอดนะครับกรอบเหมือนกันหรือว่าจะทอดน้ำมันน้อยๆก็โอเคหรือจะนึ่งนะครับก็สุขภาพกันสุดๆนะครับก็แนะนำเลยครับสำหรับอาหารอย่างที่เจ็ดอร่อยมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมกินผักเพิ่มด้วยครับแตงกวาสองอันสุดยอด happy ครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ